ไหมจ๊ะน้องจ๋า
อันนี้
เอามาค่ะโอ้ย
add-on พาสต้าไหมครับ
เอามาด้วยหนึ่งเอาเผ็ดๆนะเพิ่ม
สับปากหวานเจี๊ยบ
안녕하세요ค่ะวันนี้นะคะหวานจะพามาทานอาหารเกาหลีค่ะซึ่งเวลาที่เราไปเกาหลีเนี่ยเราจะทานอาหารเกาหลีแบบดุเดือดเลยกินทุกมื้อแบบชอบมากซึ่งตอนนี้ค่ะมีอยู่แบรนด์หนึ่งค่ะเป็นลูกของ dak galbi ซึ่งเขาเรียกว่า DGB ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเขาก็จะทำอาหารเกาหลีแบบดั้งเดิม ซึ่งเวลาที่เราอยากกินเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องบินไปถึงเกาหลีแล้วเรามาที่นี่ได้เลยค่ะชื่อร้านนี้เลยค่ะ DGB ดูสิคะเดี๋ยวเราไปนั่งดูเมนูเก๋ๆเขาแล้วก็ไปกินกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง 안녕 하세요 ค่ะ
สวัสดีครับ 안녕하세요 DGB입니다
สวัสดีค่ะ อุ้ยพูดได้ด้วยอะไรเอาใหม่สิคะ
안녕하세요 DGB입니다
โอ้เห็นไหมล่ะค่ะโกอินเตอร์มาเองเลยอ่ะปะค่ะเราไป
กี่ท่านครับ
ดูมาคนเดียวเลยค่ะวันนี้เปรี้ยวคนเดียวจะกินให้หมดร้านเลยค่ะมีอะไรที่แบบว่าเด็ดๆแนะนำไหมจ๊ะน้องจ๋า
อันนี้แนะนำเป็นซุปกิมจินะครับ
มีเอ้ยกำลังจะถามว่ามีกิมจิชิเกไหมเอามาค่ะโอ้ย
add-on พาสต้าไหมครับ
เอามาด้วยหนึ่งเอาชุดผักรวมเอาเผ็ดๆนะ
เพิ่มชีสไหมครับผม
เพิ่มหมูสันนอกผัดซอสแอปเปิลเคอรี่เอานี้ด้วย
ไก่กรอบคลุกซอสเกาหลี
รสค่ะหนึ่งส่วนน้ำ
หนึ่งเครื่องดื่มแนะนำเป็นชานมกล้วยกับชานมสตรอเบอรี่
เอามาอย่างละหนึ่งโอเคค่ะก็ตามนี้เลยโอเคแค่นี้ก็กินไม่ไหวแล้วค่ะคุณน้องค่ะ
เอาแค่นี้ก่อนนะ ครับผมตอนนี้ลูกค้าสามารถตักสลัดบาร์ได้เลยนะครับ
แต่รสชาติคือใช่เลยอ่ะคุณผู้ชมค่ะเหมือนเราอยู่ที่แบบประเทศเกาหลีเลย ยังดีมากไม่เปรี้ยวปี๊ดแล้วก็ไม่ได้แบบไม่เค็มอร่อย ชื่นใจมากเลยค่ะเก๊กฮวยผสมข้าวคั่ว ใครชอบทานอาหารเกาหลีนะคะลองแวะมาเลยตรง Lido Connect รับรองว่าถูกใจแน่ดูสิทุกอย่างแม้กระทั่งผักเอยอะไรเอยยังเหมือนที่เกาหลีมากงงไปหมดแม่ ปังไม่ไหว คือโดยรวมของราคานะในเมนูก็คือราคาก็ไม่ได้แพงก็แบบ200 300แต่ว่าอย่างถ้าสมมติเราจะสั่งที่เป็นเซตแบบนี้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบเป็นหมูก็อาจจะราคาหนึ่งเป็นไก่เป็นซีฟู้ดก็อีกราคาหนึ่งแต่ว่า4อันเนี้ยอย่างต่ำกินได้ประมาณ6ท่านเลยซึ่งเรามากัน 5-6 คนเงี้ยเราสั่งแบบเนี้ยเราก็กินได้หลายแบบด้วยก็คือแบบสนุกสนานแบบ enjoy อะไรแย่งๆกันอ่ะนึกออกป้า feel แบบเฮ้ยแบบอร่อยอ่ะอย่างเงี้ยนึกออกไหม กุ้งตัวใหญ่เป้งมากเลยคุณผู้ชมปลาหมึกเหมือนเป็นแบบตัวแม่ของท้องทะเลเลยใหญ่มาก เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะซึ่งทางเราคิดว่าเราไปนั่งรอดีกว่าเดี๋ยวพอเขาเสิร์ฟมาเราก็จะได้แบบฟับทีเดียวเลยให้หมดไปเลยค่ะ เอาแล้วค่ะอาหารต่างๆที่เราสั่งไปก็มาเสิร์ฟกันที่เรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวเราเรียกคุณน้องคนสวยของที่นี่มาแนะนำดีกว่าว่าอะไรคืออะไรบ้างก็นะคะรบกวนนิดนึงค่ะ
ค่ะตัวเซตที่ลูกค้าสั่งนะคะจะเป็นเซตแก๊งเตอร์นะคะที่ใน
เป็นแก๊งสเตอร์
ใช่ค่ะสำหรับมาเป็นแก๊งค่ะ4-5 ท่านขึ้นไปค่ะก็จะประกอบไปด้วยซอส4ซอสนะคะตัวแรกจะเป็นไก่ผัดซอสคาบี้ค่ะลูกค้าตัวนี้เลยค่ะเป็น
เลิศมาก โอเค นี่
original เป็น signature ของทางร้านเลยค่ะเป็นซอสแรกต้นตำรับเลยค่ะ
เลิศ และนี่คะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นบูโกกินะคะหมูสันนอกผัดซอสบูโกกิก็จะได้รสชาติหวานน้ำผึ้งแล้วก็หอมพริกไทยดำมาค่ะลูกค้าตัวนี้เป็นซอสแอปเปิลเคอรี่ค่ะในนี้จะเป็นซีฟู้ดผัดซอสแอปเปิลเคอรี่ก็คือจะเป็นซอสใหม่อะค่ะเหมือนออกผงกะหรี่กับแอปเปิลมาผสมเป็นซอสใช่
โอ้ อ๋อ ผสมกัน เลิศมากแล้วเนี่ยคะ
ตัวนี้เป็น creamy cheesy ค่ะจะเป็นซอสชีสนะคะออกหวานๆหอมๆกลิ่นชีสใช่ค่ะ
เค็มๆอะไรอย่างนี้เนาะเลิศมากส่วนนี้คือน้อง signature นี้
ตัวนี้เป็นทักคันยองค่ะไก่กรอบคลุกซอสแล้วก็ราด
อร่อยมากเมื่อกี้แอบกินไปแล้ว
จะเป็นเมนูที่ลูกค้าที่แบบว่าทุกโต๊ะที่มาต้องสั่งนะกิมจิซีเกะค่ะเป็นจะมี2แบบนะคะเป็นซุปกิมจิหมูแล้วก็ซุปกิมจิซีฟู้ดค่ะลูกค้ามีทั้งสองไซส์เลยค่ะ
ต้องสั่ง รักมาก อ๋อใครชอบแบบไหนก็เลือกเอาแล้วส่วนน้องไก่สีแดงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาเป็นบูทักอะค่ะเป็นแต่ตัวซอสจะเป็นตัวเดียวกันกับทักคันยองเลยค่ะ
ซอสอันนี้อร่อยมาก
ค่ะ
แล้วน้ำล่ะคะน้ำสองแก้วนี้คืออะไรเอ่ย
อ๋อน้ำตัวนี้เป็นชานมกล้วยค่ะตัวนี้เป็นชานมสตรอเบอรี่ค่ะ
นมกล้วยเหมือนที่เราเห็นที่เกาหลีโอ้ยเลิศมากเลยตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วน้ำลายก็ไหลแบบไม่หลั่งไม่หยุดไม่ได้แล้วจริงๆต้องทานแล้วเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะเชิญรับทานได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ มาเนี่ยมันเยอะขนาดนี้เดี๋ยวฉันเรียกทีมงานก่อนทีมงานมานั่งกินด้วยกันเร็วเพราะมันเยอะมาก ได้เลยได้เลยเร็วๆเข้า ตอนนี้ขอเวลากินก่อนนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราจะมีแจกของรางวัลจากทางร้าน DGB ด้วยจะเป็นอะไรนั้นรอติดตามนะจ๊ะตอนนี้แล้วดูเรากินแบบยั่วๆไปก่อนจ้ะ เนี่ยค่ะจะบอกว่าทุกคนก็แบบ happy มากเหมือนแบบอันนี้ก็เหมือนต้นตำรับที่เกาหลีเลยจริงๆอะไรเงี้ยส่วนอันนี้ก็เป็นแบบที่เขาบอกเลยว่าใครที่ไม่ชอบทานเผ็ดก็อันเนี้ยก็จะเป็นเหมือนหวานแล้วก็แบบเหมือนแบบหอมพริกไทยดำอะไรเงี้ยส่วนนี้ก็เป็นครีมครีมอันนี้ก็แบบอร่อยดีเป็นแบบเขาเรียกว่าแกงกะหรี่ผสมกับแอปเปิลรสชาติก็ดูแบบหวานๆเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยหอมด้วยค่ะอันนี้ไม่ต้องสืบเนอะเป๊ะมากหมดแล้วส่วนน้องไก่ก็อร่อยมากกิมจิจิเกะก็เหมือนมากทุกอย่างดีหมดเลยก็อยากให้ทุกคนลองแวะเข้ามานะคะ Lido Connect ร้าน GB นี่แหละค่ะก็เป็นของรางวัลที่หวานบอกไว้แล้วว่าตอนท้ายคลิปจะมีสิ่งพิเศษมามอบให้จาก DGB นะคะนั่นก็คือ Gift Voucher จากทางร้านค่ะซึ่งสามารถทานที่ DGB ก็ได้หรือทานที่ dak galbi ต้นฉบับก็ได้เลยทั้งสองแบบกินได้หมดเลยเพียงแค่ว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะว่าอยากให้หวานเนี่ยไปทำอะไรอยากทำคอนเทนต์ไหนแบบสนุกสนุกน่ารักแบบไหนก็คอมเมนต์กันมาแล้วเดี๋ยวถ้าอันไหนที่แบบ happy หวานแล้วก็ happy ทีมงานด้วยก็จะมอบให้เลยค่ะตึงๆเอาไปลองทานกันได้เลยนะคะรับรองว่าเด็ดจริงแซ่บจริงอร่อยจริงค่ะหวาน confirm สุดท้ายนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องสับปากหวานเจี๊ยบของหวานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วก็คลิปหน้าหวานจะไปทำอะไรที่ไหนแล้วก็อะไรไงก็คอยติดตามมาด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วขอตัวทานก่อนค่ะอ่ะทานต่อค่ะทุกคนนั่งเป็นหุ่นยนต์กันไปหมดแล้วเลย